ครับมาครับช่วงหัวค่ำมาแกะกล่องเจ้า Timber กันบ้างนะครับ ของค่าย V-Bass ครับ นี่กล่องก็จะมี ไดแกรมมาให้อย่างเดียวนะครับ มาดู ตัวนี้ ขวางซะแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวหลบๆเอา Timber V-Bass รอบ 5:1 นะครับ มันก็จะดังเสียงอันนี้นิดนึงนะครับ เก็บก่อน ครับใสๆ ขาวๆนี่ knob เฉพาะ knob นี่ก็400-500แล้วนะครับ เป็น knob jig นะครับ knob jig ตัวนี้เบอร์ 4,000 ครับเบอร์ 4,000 จากค่าย V-Bass สเปคนะครับ5+1 ลูกปืนครับเป็นลูกปืนกันน้ำเค็มครับอลูมิเนียม spool ครับ ลูกปืนเป็นลูกปืน one way ด้วย หยุดแล้วหยุดเลยนะครับ ลูกปืนกันกลับเป็น one way นะครับ เบรกหนักครับตัวนี้ บอก anodized spool มาด้วย CNC knob เป็นระบบ CNC นะครับ มาดูตัวนี้การ เบรก15กิโลนะครับตัวนี้เบรก15กิโล ลูกปืน บอกว่า5+1กันน้ำเค็มด้วยนะครับ เกียร์5:1นี่เป็นไง รอกระดับนี้ให้พลังเบรก15กิโล ฟังเสียงกันครับ เสียงจิ้งหรีดครับเสียงจิ้งหรีดมาอีกแล้วครับ เบรก โอ้ เบรกเขานุ่มหนึบเลยนะครับ มาดู คลิกเสียงกันดีกว่าครับ อ๋อคลิกเสียงก็จะเป็น สปริงดีดโลแผ่นโลหะนะครับ ไม่ต้องกลัวหักเลยครับ ทนทานครับคลิกเสียง นุ่มลื่นอีกแล้วครับ ตัวนี้ก็จะมีการกลับอยู่ตรงข้างล่างใต้ท้องนะครับ นี่ หมุน เดินหน้าถอยหลังได้ ครับ สวยงามครับเป็นม้าขาวเลยนะครับเด่นมากครับตัวนี้ แบบหรูหราเลยครับ spool ก็จะเป็น air spool ด้วยนะครับเจาะรูลดน้ำหนักลดความระบายความร้อนได้ดีครับ ตัวโรเตอร์เป็น air rotor ครับ ลดน้ำหนักด้วยแล้วก็ช่วยลดเสียงเวลาหมุนได้อีก ครับ โอ้เป็นรอกที่สเปคมานี่แบบสเปคสูงๆเลยนะครับ เขาให้มาเยอะมากเลยครับ สวยครับตัวนี้เด่น หรูหรามาเห่า นี่ spool มีการกัดลายมาให้ด้วย เก็บงาน ละเอียดมากครับ ใช้กับงานพวกงาน ตกพวกจิกก็ได้นะครับพวกปลาสวายแข่งสวายบ่อครับตัวนี้ ให้พลังเบรกมาถึง15กิโลนี่โอ้โหเหลือๆเลยครับ มี อะไรอีก ข้อดีของเจ้า V-Bass เนี่ยครับนี่เลยครับ นี่ให้ดู รับประกันซ่อมฟรีอะไรฟรีเงื่อนไขต้องเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด ซ่อมฟรีอะไรฟรีนะครับ ไม่จำกัดเวลาด้วยนี่ข้อดีของ V-Bass ครับ หมุนลื่นมากครับ ครับ สนใจเหมือนเดิมครับ inbox เข้ามาถามเข้ามาคุยกันครับผม ก็ตัวนี้เหลือเบอร์ 4,000 อยู่ตัวเดียวแล้วนะครับ เบอร์ 5,000 6,000 ไปแล้ว ครับ ครับฝากไว้ครับลอกดีๆครับ